สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้มาเจอกันช่วงบ่ายนะคะสำหรับ 13 เมษายนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ ไม่ว่าจะได้หรือว่าลูกค้าที่อยู่ทางบ้านเนาะไม่ได้ไปไหนนะคะ หรือว่าท่านลูกค้าท่านไหนที่หยุดงานนะคะ หรือว่า สามารถดูอยู่บ้านหรือว่าดู สดของย้อนหลังได้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหน สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะสำหรับรายละเอียดของรถนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนึงเนาะก่อนจะไปดูรถ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราก่อนนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเบอร์โทรศัพท์เบอร์แรกเลย 0899695577 092-338-7788 และ 0856617779 นะคะ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของเราเนาะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาใน ID Line ของเรานะคะ SISINCHAI ค่ะตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรานะคะ หรือว่าจะสแกน QR code เข้ามาก็ได้นะคะ ตรงนี้เลยเนาะสามารถสแกน QR code ได้นะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถฝากเบอร์ตามด้วยชื่อนะคะ และรถที่ลูกค้าต้องการแจ้งมาทาง inbox ได้เลยนะคะ อยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถขอมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะคะ ดูอยู่ทางบ้านนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะแอดมินของเรายินดีให้บริการเนาะสำหรับวันนี้เราไปดูรถคันแรกกันเลย สำหรับรถคันแรกของเราวันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Triton นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถวิ่งธุรกิจส่วนตัวอยู่สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถตู้เย็นนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนมองหาอยู่นะคะ เหมาะเลยนะคะ ช่วงแบบนี้เนาะเอาไปประกอบกิจการส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton นะคะ เป็นรถตู้เย็นตัวนี้ติดแก๊ส CNG นะคะ ติดแก๊ส CNG ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ติดแก๊ส CNG 3 ถังเลยนะคะคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ระบบเครื่องช่วงล่างนะคะ ระบบภายในใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบของตู้เย็นนะคะ ตัวนี้เราบอกเลยใช้งานได้ติดลบเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ตู้เย็นเนาะสามารถ ใช้งานได้ทุกระบบเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจเครื่องยนต์ 2.4 ปี 2014 ติดแก๊ส CNG 3 ถังนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ราคาจากปกติ 269,900 บาท 269,900 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถไปประกอบกิจการส่วนตัวอยู่สำหรับวันนี้เหมาะเลยนะคะเพราะว่านะคะเราจัดให้ราคาพิเศษจริงๆราคาสมาชิกนะคะ 229,900 บาทค่ะลดไปตั้ง 50,000 4-50,000 เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจแคปรูปแคปหน้าจอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เราไปดูคันที่ 2 กันเลย สำหรับคันที่ 2 นะคะเป็น Toyota Revo ตอนเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนกำลังมองหากระบะตอนเดียววิ่งใช้งานวิ่งของวิ่งบรรทุกสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะปี 2015 ปี 2015 นะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ตอนเดียว เครื่องยนต์ 2.4 ปี 2015 ราคานะคะราคาบอกเลยคุ้มสุดๆเลยนะคะปี 2015 สภาพเครื่องยนต์เครื่องช่วงล่างนะคะเราบอกเลยรับประกันเหมือนได้รถใหม่เลยนะคะเพราะว่าคันนี้นะคะไม่วิ่งมาแค่ 50,000 กว่ากิโลเองนะคะ ไม่วิ่งมาน้อยมากนะคะสำหรับลูกค้าท่าน ไหนที่แคปรูปแคปหน้าจอโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ Toyota Revo คันนี้ราคาปกติราคาหน้าเต็นท์เราขายกันอยู่ที่ 429,900 บาทนะคะแต่ราคาพิเศษนะคะจัดให้ลูกค้าสำหรับนะคะท่านไหนที่สนใจฟังกันให้ดีๆและเตรียมตัวแคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox หาแอดมินเราได้เลยราคาจาก 420,000 นะคะวันนี้จัดไปเลย 399,900 บาทสำหรับภายในรถนะคะตัวนี้บอกเลยสวยมากคุ้มค่าตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะตัวนี้ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะไม่วิ่งมาแค่ 50,000 กว่ากิโลเมตรเองนะคะสำหรับภายในเบาะหนังสีดำอย่างดีเหมือนได้รถใหม่กันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่า ขอ inbox ได้เลยนะคะว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจค่ะ Toyota Revo คันนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ 399,900 บาทผ่อนยาวถึง 84 งวดทุกคันเลยนะคะ เราไปดูคันที่ 3 กันเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ บอกเลยนะคะวันนี้นะคะจัดราคาถูกๆโปรโมชั่นผ่อนยาว 84 งวดทุกคันเลยนะคะ ในเต็นท์เนาะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หารถค่างวดประมาณเท่าไหร่นะคะ ประกอบอาชีพอะไรกันอยู่นะคะ หรือว่าหารถไปประกอบอาชีพนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้สำหรับ คันสุดเดอร์เครื่องยนต์ 2.5 เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2011 ปี 2011 นะคะ คันนี้รถสวยมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบ Isuzu D-Max อยู่สำหรับคันนี้เครื่องยนต์ 2.5 เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2011 ปี 2011 นะคะ ตัวนี้ก็ผ่อนยาวถึง 84 งวดกันไปเลยนะคะ เข้ามาหาเราเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่วงนี้เนาะเราบอกเลยลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถอยู่นะคะ อยากหารถผ่อนถูกๆ สบายๆเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่านะคะวันนี้ของเราจัดให้พิเศษจริงๆสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถ สำหรับ Isuzu D-Max คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรเข้ามาได้นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทค่ะ 84 งวด ผ่อนยาวถึง 84 งวดกันไปเลยนะคะ สามารถแคปรูปแคปหน้าจอได้นะคะ หรือว่าสนใจเป็นรุ่นอื่นเนาะสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราส่งรูปภาพนะคะ ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ดูภายหลังได้เนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แจ้งมาทาง inbox ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะเมย์มีมาให้ดู 3 คัน ใครสนใจสามารถโทร เข้ามา นะคะ 0899695577 092-338-7788 และ 0856617779 นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่เมย์แจ้งไปเนาะหรือสามารถฝากชื่อและนะคะ และเบอร์โทรนะคะ แจ้งมาทาง inbox ได้เลย เดี๋ยวแอดมินติดต่อกลับไปเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจแจ้งมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะเมย์มีมาให้ดู 3 คันสำหรับพรุ่งนี้นะคะ จะมีรถอะไรฝากการกดติดตามไว้ได้เลย และหรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจรุ่นอื่นๆนะคะ ที่เมย์ไม่ได้มารีวิวเนาะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูได้โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ